สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็โอ้ยเปิดระบบ
เดี๋ยวดูลำที่ไลฟ์สดก็ได้ ดูลำที่
เขาไม่ได้ให้ไลฟ์สดค่ะ เขาไม่ได้ให้ไลฟ์สดนะคะอ่ะ
นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อาริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
อิมินา
สักกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อาริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ก็สาธุสาธุนะคะ ข้าพเจ้าช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิต นาคราชมาเป็นสะพานให้นางสาวเบญจมาศ หรืออุ้ย บัว นัวเบา บัวเบานะคะ
นวลเป้านวลเป้า
นวลโอ้นวลเป้า นวลเป้านะคะ ก็มาลำแก้บน3คนนะคะ ที่สำเร็จที่ขอไว้ ได้งานสำเร็จแล้วค่ะ อยู่บ้าน แม่สอด จอตาก ไปทำงานที่กทมค่ะ ขอให้ งานราบรื่น ไม่มีอุปสรรค ทำงานพยาบาลนะคะที่ขอไว้นะคะ ก็คือสำเร็จเรียบร้อยก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้นางสาวเบญจมาศหรืออุ้ยนะคะ นวลเป้าขอให้หน้าที่การงานการเงินลื่นไหล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้ 16 สันฟ้า 15 สันดินนะคะ ก็คือ ท่านปู่ปาริจิตนาคราช ท่านปู่ยศสุวรรณแม่สุรพีสุรดาเจ้านางสองพี่น้องปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เมืองบาดาลแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้าพระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลก จงมาประทานพรให้นางเบญจมาศขอให้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง ทำอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างนางเบญจมาศหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ทำงานแล้วก็ขอให้หน้าที่ การงานนะคะยศถาบรรดาศักดิ์ก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง ตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
สาธุ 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 สาธุค่ะ
จ้าก็จะรำแล้วนะคะ
ค่ะ
บอกบุญ FC นะครับผู้มีจิตศรัทธานะครับที่อยากจะ
เอา
เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับเราก็จะอยู่ที่นั่น นะครับเป็นกำลังใจให้ผู้นำชุมชน เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่ใจดี
เจ้าท่าอยู่บนนี้นะ มันมืดเนาะจอเจ้าเนาะเปรี้ยว
เราก็จะอยู่ด้วยกันจนกว่าเราจะ ทำเป้าหมายนี้ให้สำเร็จนะครับ คุณอรุโนไทยพันศรีขอบพระคุณครับนะครับ ไม่อ่าน
กำลังจะรำนะคะกำลังจะรำค่ะกลัวมันดับอันนั้นน่ะ กลัวมันดับ
วันไปลุงเป็นโคศกด้วยนะเสียงดีครับ
คุณเคยเห็นแว่นตาที่ไม่ต้องเปลี่ยนค่าสายตาหรือไม่ นำเข้าจากเยอรมันใช้เทคโนโลยี
รัศมีกุลกรนะครับคุณกรนะครับ
จ้าก็
โอเคครับขอบคุณ
เพราะว่าถ่ายคลิปมันดับมันร้อน ต้องดู
คุณย่าที่วัชระสุขุมนะครับต่อยอดผ่านที่วัดสุขุมชาแนลมานะครับจำนวน300 บาทสาธุสาธุสาธุนะครับขออนุโมทนาบุญกับ คุณย่าอาชินะครับ วัชระสุขุมนะครับ คุณทวีขอบคุณครับนะครับนี่ก็ต่อยอดผ่านทางศรีนะครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
นะครับ อาจารย์น้ำสวัสดีครับอาจารย์จะน้ำนะครับเห็นที่ในหน้านะครับร้องเพลงอาจารย์จะน้ำดีนะครับสาธุ
สาธุสาธุ พาเบิ่งในคลิป
คุณส้มส้ม CFC เงินสร้างฝ้าสวนผักนะครับต่อยอดผ่านเพิ่มมาอีก500 ล้านบาทสาธุสาธุสาธุครับแม่ดวงพานิชนะครับ
โอ้ ยน้อ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับ
ละทานผู้ฟังเอ้ย
คุณส้มส้ม นะครับ CFC นะครับ FC ของพ่อโตนะครับต่อยอดมา 500 ล้านบาทนะครับ
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษา
คุณยุทธนานะครับหอม มานินะครับ
ขอบูชาข้าบาทคุณ
ยุทธนาหอมมานิจากวัดพุทธตามประสงค์
องค์ปู่ปาริจิตทาน
นะครับ
ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดา
ให้น้ำนะครับ ธนภานะครับให้น้ำมา 500นะครับต่อยอดมา 1,000 บาทนะครับ
ให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโคพร้อมดอกคำกัน
คุณผู้หญิงพิจิตรนะครับร่วมงานพรีเวดดิ้งนะครับร้องทำบุญให้ในตอนเช้านะครับ
ทานเอ๋ ย
ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
เจ้าเอ๋ย
นะครับ ท่านได้ทำบุญเข้าวัดไปแล้วคุณตั้มสาธุนะครับ
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา
สวัสดี ผู้หญิงที่ดรสมพงษ์สุข
คือภาษาผู้ไทยเฮา
จาก ช่องใต้นะครับนะครับ
รัตนาผู้ลำร้อง
สาธุนะครับสาธุนะครับ
โอ้ยน้อ
คุณ